เมื่อการนอนทำให้คนตายได้ และนี่คือการแข่งขันคนอึดที่ทนความง่วงได้เป็นคนสุดท้าย กับการต่อสู้แกล้งคนให้หลับ แถมยังมีของมากมายช่วยให้พวกเราชนะได้ด้วย เอาล่ะสูดหายใจลึกๆ กดไลค์แล้วไปแกล้งคนนอนกันเลย เย้ ง่วงจังเลยนะคะเนี่ย ใช่ พวกเราก็อยากจะนอนแล้วล่ะค่ะ การแข่งขันนี้เนี่ย เดิมพันด้วยเงินรางวัลถึง 50 ล้าน
บาทเหรอ
โอ้
ไรฝุ่น
อ้าว
ไปทำอะไรอะไรฝุ่น
<laughs> เอาไปตรวจเชื้อโรคไง และนี่ดูดิ มีคนเขากำลังทำการแข่งขันกันอยู่ โอ้โห กติกาของเรานะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเข้าไปในการแข่งขันนะ ทุกคนจะมีหลอดความง่วงอยู่ 100 ความง่วง ไม่ว่าจะเดิน จะยืน หรือว่าจะนอนเนี่ย ความง่วงจะค่อยๆลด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 ลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราเนี่ยหลับไหลเลย
อ๋องั้นพร้อมลุยค่ะ
ใช่ และนี่วิธีการหาเงินง่ายๆ เพื่อเอามาซื้อของโกงๆนะนั่นก็คือเราจะต้องทำการเพิ่มความง่วงให้กับคนอื่น โดยการผลักเขาหรือไม่ก็เตะเขาให้กระเด็นนะ
โอ้โห แล้วเราเพิ่มความไม่ง่วงของตัวเองยังไงอ่ะ
เฮ้ยดู นี่ไง ถ้าเราไม่อยากจะง่วงนะ ให้เรานอนครับผม นอนบนเตียงเนี่ยจะช่วยทำให้ค่าง่วงของเราเนี่ยมันลดน้อยลง
โอ้เฮ้ยมีคนชนะ
อ๋
มีคนชนะแล้ว
อ
แล้ว
นี่รอบนี้ฉันชนะ เดี๋ยวคอยดูนะ ฉันจะเป็นแชมป์ทุกรอบเลยล่ะ ช่วยเรียกฉันว่า Demon Slayer วู้ เฮ้ยลุมแชมป์เก่าดีป่ะเพื่อน ลุมแชมป์เก่าให้
ลงไปลงแชมป์เก่าเลยข้อหา
เออ
ดีนะฮะ Call me Demon Slayer คนนั้น
มัน
เอ้
ใช่ไหม
ยมา เราจะทำการเรียกผู้เข้าแข่งขันเข้าไปที่เตียงนะครับในอีก 3 2
โดนแน
โดนแน่
1 ลุยค่อกไอ้ฉันมีระดับความง่วงอยู่ที่100เฮ้ย
บุก
นี่ผักชาวบ้าน พี่กิตเราเป็นพันธมิตรกัน
เอาผักเลย
โอ้ยฉันโดน
พี่กิต
เดี๋ยวนะ ตอนแรกคุยกันว่าไงนะ
เราเป็นพันธมิตรกันไงเราลุมแชมป์เก่าไงเอ้ยแชมป์เก่าโดนลุมกระทืบ
เดี๋ยว
แชมป์เก่า
อ่ะ
แชมป์เก่าอยู่
มันลุมเจง
แล้วดูจุ๊บแจงดิจุ๊บแจงลุมจุ๊บแจงลุมเฮ้ยอย่าแกล้งฉันได้ไหมออกไปฉันจะนอนตรงนี้
แชมป์เก่ามันเหลือครึ่งนึงแล้ว
นี่ฉันจัดการแชมป์เก่าแล้วโหยไอ้พวกนี้มันลุมฉันเหรอเนี่ยอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยนี่แน่เตะโอ้โห
ข้างผม
ฉันจะบอกว่าไอ้ผมทองนี่มันเตะชาวบ้านกระจายเลยนะเนี่ยฉันจะทำให้พวกแกสลบไปเลยฮ่าฮ่า
เอา
โอ้ย
เฮ้ยเราต้องดูว่าใครเลือดเหลือน้อยที่สุดพี่กิตเรานอนเราก็ผลักได้นะ
นอนนะครับโอ้ย
มันมีแต่คนเลือดเหลือเยอะสุดอะข้างข้างบนหัวนายอะสล็อต
โอ้ย
ไอ้
โอ้ Demon เนี่ยเหรอเอ้ยโอ้โห diamond เนี่ยนะ
มีคนนอน
แป๊บนะ
จัดการแล้ว
ไมกี้ซื้อหมอน
เฮ้ยต้องการตัวเองจริงๆโอ้โหพี่กิตเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ทันแล้ว โอ้ย
เราสามารถที่จะเอาของพวกนี้นะคะมาทำการเพิ่มพลังของเราได้ด้วยนะ
ตายแล้ว
ผลักผมทำไม
เฮ้ย เฮ้ยจะจัดการนี่ก่อนสติชเรียบร้อยเฮ้ยอย่าทำฉันดิอึบนอน ตอนนี้ฉันเห็นพี่ไม้นอนหมอบไปแล้ว
จุ๊บแจง
ฉัน
ใช่ฉันถือ
นะ
ตายฉันหลับแล้วง่วง
กาแฟ
ฉันเหลืออีกนิดเดียวฉันก็จะตายแล้วหลับเอลลี่หลับไปแล้วฮะตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราเหลือจุ๊บแจงที่กำลังเกเรชาวบ้าน
เออเกเรจัด
ไปดูฝั่งนู้นดิเลือดเหลืองขนาดนั้นน่ะไม่มีใครช่วยฉันสักเลยอ่ะ
อ๋อได้กาแฟมาสดชื่นจริงๆ
เฮ้ยสีเหลืองนะแป้งเสื้อเหลืองนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้พวกนี้นี่มันนอนหมอนอะไรเนี่ยนี่คือหมอนยักษ์ที่ทำให้พวกเราเนี่ยไม่เลือดลดยังไงล่ะไม่เลือดลดงั้นลดแบบนี้ละกันนี่จัดไปกระเด็นกระเด็นกระเด็นฉันไม่สนหรอกนะ ไอ้พวกเด็กบ้าอิ เด็กเทพทู
อุ้งไปนู่นเดินไปนู่นเลย
โอ้ยใครปาโห
เฮ้ยมีคนปาน้ำโอ้โหตื่นเลย
ว่ะ
ใครปาน้ำใส่ฉัน
ตุยเลย
ไอพี่โม
ไม่นะ
ผมแค่
ใช้อะ
ไม่นะ
ลอง
เทสนี่
เทสบ้าอะไรโอ้โหเต็มเต็มติดคริติคอล
ตาย
โอ้ยหม้อ
โอ้ย
จุ๊บแจงปาน้ำใส่
<laughs>
เฮ้ยพี่เลยจุ๊บแจงเฮ้ยเธอจะปาน้ำใส่ทุกคนอย่างนี้เลยเหรอ นี่ฉันจะ
เน้นสงคราม
ฉันเกเร
นี่แน่ไอ้หมอนยักษ์ฮ่าฮ่าฉันจะนอนฮ่าฮ่า
นี่จำโหด
พี่โมเดินมาดื่มกาแฟครับ และจุ๊บแจงยังคงปาใส่ชาวบ้านเขาโอ้ยฉันโดนลูกโป่งจนฉันปวดหัวไปหมดแล้ว
อืม อะไรเนี่ยคนเนี้ยเนี่ย
เอ้ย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 โอ้โห พี่โมโดนปาไปหนึ่งดอกครับแต่ว่าจุ๊บแจงปาลูกโป่งไปต่อนะฮะตอนนี้ชะตาชีวิตของทั้งสองคนพี่โมน่าจะไปก่อนนะดูจากสภาพแล้ว
ปลาจังเลย
โอ้ยมีหมอนมีหมอน
เฮ้ยพี่โมมันใช้หมอน
พี่โมพี่หมอน
มันมีหมอน
1%
ไอ้โจมันก็เอาหมอนมาเหมือนกันนี่คือหมอนการต่อสู้
1%
เฮ้ยมีคนจะหายัง
เฮ้ย
<laughs>
สุดท้ายพี่โมปาลูกโป่งบอลทำให้หมอนของจุ๊บแจงไม่สามารถต้านทานได้และพี่โมเป็นฝ่ายชนะ
โอ้โห
โอ้
บอกเลยว่าใครชนะครั้งนี้สูญเสียไป
นี่
1,500
โห
มัน
คือ1,500 เลยเหรอ
เยอะจังว่ะ
ฉันต้องบอกว่ารอบแรกเนี่ยฉันขอให้พวกนายได้ใช้เงินให้หมดก่อนเพราะว่าฉันมีเงินอยู่ 2,700 เฮ้ยไอ้หน้ารอจัดไป
ไม่คิดว่าเป็นจุ๊บแจ
ฉันผลักไปแล้วหนึ่งฉันผลักไปแล้วหนึ่งเอ้ยอย่ายงนะไอ้เจ
โอ้ย
ไอ้หน้ารอนั่นแกจะเล่นกับฉันอย่างนั้นเหรอฮะนี่ผลักกันเต็นอย่ายุ่งกับฉัน
ไอ้ผมทองอ่ะเดินยับเลย
จะนอนฉันจะนอนนี่ฉันจะกดอีโรรัวใครที่เดินเข้ามาในพื้นที่ของฉันฉันจะผลักมันเอสตอนนี้ฉันเหลือเลือดอยู่70แล้วฉันหนีก่อนพี่ไม้
<laughs>
เลือดเยอะเกินไปไหมเนี่ย
โอ้ย
อะไร
เฮ้ยใครปาฉันอะโทษทีนะจะมี
สวนดิ
เอา
กาแฟน้อง เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้เตียงผมอย่าเข้ามาใกล้เตียงผมผมผลักนะอุ๊ยอุ๊ย
จะบอกว่า
ขอซดกาแฟหน่อย
ต้องรัว E จริง รัวปุ่ม E
ไม่ได้การแล้ว
ซดกาแฟสักนิด
ฉันต้องขอ
เอ๊ะอะไรเนี่ย
นอนด้วย นี่หมอนยักษ์ <laughs> อย่ายุ่งนะหมอนยักษ์ที่มีเวลาน้อยอยู่ฉันจะใช้หมอนยักษ์เพื่อ รีของตัวเองไม่ให้มันลดลงมากกว่านี้เอ้ยพี่กิจซื้อหมอนยักษ์เหมือนกันเหรอ
ขอนอนหน่อยโอ้โหขอนอนนุ่มนิ่ม
ตอนนี้มีแต่คนใช้หมอนยักษ์นะโอ้ยมีคนผลักกระเด็นมาตรงนี้ด้วยเฮ้ยก็จะไม่ยอมไอ้พวกหมอนยักษ์กับมันขี้โกงไงมันขี้โกง
เฮ้ย
ฉันไม่ขอเล่นสงครามกับใครหรอกนะตอนนี้ฉันขออยู่อย่างสงบสุข
ทันจิโร่เนี่ย
โอเคฉัน
อย่ามายุ่งกับฉันนะขอร้อง
งั้นทำสงครามกันเองไหม
ทำไมทันจิโร่มายืนข้าง
ไม่เอาเฮ้ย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 พี่ไม้ฉันรู้แล้วว่านายกำลังนอนอยู่แล้วนายเตะมันอ่ะฉันเห็นเอ้ยออกไปนะ
โอ้ยยังไม่เตะ
เฮ้ยอย่าอย่า
นี่เนี่ย
โอ้กระเด็นไปนู่นเลย
มายุ่งอย่ามายุ่งพี่ไม้กลับเข้าเตียงกลับเข้าเตียงโอ้ย
เออเก็บเร็วแป้งมาเก็บเร็ว
กระเด็นเลย
เฮ้ยไม่ยานั้นลด
อุ้ย
15% เห็นไหมยานั้นลด
ไอ้
เอามีคนเก็บ
ไอ้นั่นกิน
นั่นเลือดเยอะจังวะ
ด้วย
ไอ้นั่นกินไอ้สติชกินไอ้สติชกินยาเอ้ยอะไรเดี๋ยวมันยาไม่โอ้ตายตายง่วงนอนมันคือยานอนหลับทุกคนฉันว่านะฉันควรที่จะซื้อลูกโป่งให้ไดมอนด์หน่อยดีกว่า
แล้วเอา
คนไหนคุณไม่ปาใส่คนเลือดเหลืองอ่ะ
เฮ้ยสล็อตนี่เธอทำอะไรฉันนะฮะ
เฮ้ยทำไมโอ้โห
เออ
พี่ไม้มันแกล้งเพื่อน
เฮ้ย
โอ
ฉันจัด้การแล้วฉันจัดการแล้วไอ้จอ ไอ้จออย่า
เอาตาย
ตาย
พี่จะสู้ด้วยหมอนยักษ์
มี
ลุยนี่หมอนยักษ์แต่
เฮ้ยหมอนยักษ์อีกแล้วอ่ะ
อย่านอน
ก็ว่าหมอนยักษ์บ่อย
ไอ้ใครป้าวะ
ยูอาชนะแน่
พี่โมอีวามันเลือดเยอะอยู่อีวามันเลือดมันปาลูกโป่งมาแล้ว
อย่านอน
โอ้โห
โอ
ยิง้เลยยิงเลย
โคตรแย่
ยิงไกล
พี่โมมันใช้ของกับแจงไปหมดแล้วไงมันไม่เหลือแล้วอ่ะ
ไม่
หมดแล้วโม่
เฮ้ย
เมื่อกี้
อะ
พวกนายทำแบบนี้เหรอพวกนายเล่นแบบนี้เหรอได้ดิเดี๋ยวฉันซื้อของตุนก่อนตอนนี้เราซื้อของไว้ก่อนนะฮะ
ขอชนะสักครั้งก็พอ
อย่างเช่นเฮ้ย มันมี headphone ด้วยนะเนี่ย headphone เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
headphone ก็เอาไว้ฟังเพลงไงปากว่าง
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นการฟังเพลงแล้วทำให้เราไม่หลับใช่หรือไม่เฮ้ยนี่อะไรฉันเจอก้อนไขมันก้อนหนึ่ง
นี่
เฮ้ยแป๊บนะไอหัวทองเอาอีกแล้ว
เอส
เฮ้ย
ไอหั
headphone เป็น barrier ป้องกันการโจมตีครับ
โอ้
วทองเอาอีกแล้วไอหัวทองเอาอีกแล้ว
เฮ้ยฉันจะโจมตีเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ไอคนนั้นเดินเข้าไปใกล้พี่กิจ damage ลดเลยอะ มี damage เลยอะ
อ๋อพี่ผลัก
อ๋อ
แสดงว่าเข้าใกล้พี่กิจไม่ได้เลยมันจะทำให้เราแบบ
พี่ผลัก
มายา
เฮ้ยใคร
เฮ้ย
เฮ้ยนาฬิกา
ซื้
เฮ้ยเฮ้ย
ปลุกอะไรอ่ะ
อนาฬิกาเนี่ยใครซื้อนาฬิกาปลุก
ระเบิด โอ้ตกใจ
โอ้ย
แล้วมาปลุกข้างผมด้วยนะ
เฮ้ยไอ้ก้อนเนื้อ
ดีนะไม่
เฮ้ยทานเก็บ
อย่ามายุ่ง
อย่ามายุ่งนะครับ
เฮ้ย
ออกไป
ทุกคนผมกำลังใช้หมอนยักษ์
ทุกคนทุกคน
พี่กิตหันลุก้เถอะหันลุกมาช่วย
โอ ย
ลุมไอเด็ก
คนอื่นเขาบ้าง
เอส
เอาพี่ก็ผลักอยู่นะพี่ผลักหมดอ่ะ
เฮ้ยฉันว่ามีคนหนึ่งนะมันเงียบๆนะเพื่อน
ผักอะไรล่ะคุณ ทั้งหมอนทั้งกาแฟ
ฉันว่ามีคนเงียบๆดีไอคนนี้ขาดฉันเฮ้ย
หมอนไม่มี
กาแฟที่เก็บไง
เฮ้ย
ออกไปเลยเอา
เฮ้ยโหแป้ง
อะไร
โอ้ยพี่ไม้ ดื่มกาแฟนี่กาแฟ เบอร์ดี้
อย่ามาดื่มกาแฟ
อุ้ย มาแล้วครับเอ้ยแล้วจะมายุ่งอะไรกับหนูอะ
นี่เนี่ย
อย่ามาดื่มกาแฟ
อ่ะ แล้วแป้งผักผมทำไม
หนูต้องการเตียงอ่ะอุ้ยอย่าผลักเล่นกันดิโถ่ พี่โม ขอฉันนอนอย่างสันติแล้วฉันขอร้องละเลือดฉันใกล้จะหมดแล้ว
นี่เตียงผม
เฮ้ยมีคนปา
ไอ้ไม้และไอ้ไม้
ป้า
โอ้โห
ไม่ปา ไอ้ไม้ไม่ปาตะกิด
เฮ้ย
ตอนนี้ฉันชนะ
เฮ้ยจะโวยนะเฮ้ย
ไอ้จอดิ
มีการดันศพ
ไอ้จอ
โอ้ใคร
ด้วย
ไอ้จอฟังไอ้จอซื้อไอ้จอซื้อ
มาบัก
Robux
อือ
ทำไมหรอ
อุ้ยมันซื้ออะไรมันซื้ออะไร
มีอะไร เอาใช่ปะ
มันซื้อ 79 Robux เพื่อซื้อ
จะเอาใช่ปะ
Energy Drink ตอนนี้มันดีด
โอ
มา
มากครับไอ้จอ้มันดีดมากพี่โมทำยังไงก็ได้ฆ่ามัน
มึงตายซะไอ้โง่
โอ้โหยอม
เราไม่ยอมจริง
โอ้โห ฉันว่าเขาเนี่ยใช้เงินอย่างสิ้นเปลืองมากเลยนะแค่ map นี้เขาใช้ถึง79 Robux ฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันน่ะเปลือง
เออ
ชนะและฉันพอใจแล้วพวกนายแกล้งฉันมาตลอด
จริง โคตรแย่
<chuckles>
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แป๊บนะ มันจ่ายไปกี่บาทแล้วเนี่ย
ได
หมดแล้วเนี่ย
มาถึง
้
โคตรลงทุน
เพื่อให้เป็นสิ่งที่ทุกคนจารึกและจดจำว่าฉันจะเป็นผู้ชนะ
เฮ้ยเขาก็จานลึกว่ะ
ในแมปนี้
กลัว
คอยดูว่ารอบต่อไปฉันจะใช้อะไร
ก่อนที่มันจะใช้
ไหนคอยดูดิ
อาบิน
บุก ทะลวงให้หมด
หลอมเรา
ก่อนที่มันจะใช้มันทะลวงให้หมด
ตายซะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนทุกดอกเฮ้ย
ว่าไง ว่าแล้ว
ตาย
โอเค
ไปตา
โอ้
ย
ซียู
ไปผลักมันสิ
อย่ายุ่งกัน
เอือ
โอ้
อุบาทมากอ่ะดูดิว่าคนอื่นเขาใช้79 Robux ดูตัวเองดิกี่
ขนาดนี้
Robux อ่ะ
600มั้ง
199
199อ่ะ
199
เออ
ฉันไม่เน้นเล่ไม่เน้นกลเน้น
โรบัค
Robux นี่นายลงทุนมากเลยนะเซรอส
อืม
<chuckles>
แค่ไม่หลับแค่นี้ก็ลงทุนขนาดนี้
นายไม่เข้าใจหรอก Stranger Things ฉันโดนลูกโป่งปาอัดหน้ามาเยอะแล้ว <laughs> เฮ้ย ฉันอยากได้อย่างหนึ่งอะ เอาล่ะตอนนี้ฉัน
อะไร
อะไรอ่ะ
ขอใช้เงิน129 Robux นะ ฉันอยากรู้จริงๆว่าไอ้สเปรย์น้ำแร่เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร
แก้ปัญหา อ๋อลด20%ฉันเคยใช้แล้ว
สเปรย์น้ำแร่
นี่คือการแข่งขันโดยการใช้ของแพง
ใช่
ปั๊บ
นายขี้โกงอ่ะนายจะไปแกล้งคนอื่น
ถ้าบอล-10น้ำแร่ลด-20
โอ้โห
โอเค โอเค ออกไปฉันจะนอนไอ้เฟรดดี้ ขอฉันได้นอนเถอะนะ
เฮ้ย
ฉันมีหมอนแสนสบายของฉันอยู่ตรงนี้ ฉันต้องไม่ยอมตายคนแรกเฟรดดี้อย่า
ห้ามนอน <chuckles>
เฮ้ย
โอ้โหโดนยิงเลย
โอ้ใครกระเด็นไปนู่นเลยใครกระเด็นไปนู่นเลย
อุ้ยโซน
มันมีคนนึงอ่ะโดนตบเป็นลูกปิงปองเลยอ่ะ
นั้น เดือด
โซนนี้มันเดือดนะโซนนี้มันเดือด
เฮ้ยเฮ้ยกาแฟกาแฟกาแฟอย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มั่วมากเลย
ฉีดสเปรย์ฉีดสเปรย์
อย่า
อ๋อ
ฉีดสเปรย์น้ำแร่
ผมโดนพ่น
พี่โมเป็นไงครับตัวเหม็นนะเราอ่ะ
ครึ่งหลอดเลยไม่สเปรย์น้ำแร่เกี่ยวอะไรกับตัวเหม็นนะ มันสดชื่นไม่ใช่เหรอ
ทำไมอาจจะเป็นสเปรย์โรลออนสเปรย์โรลออน เฮ้ยพวกนายจะฆ่ายังไงกันก็ได้ขอฉันได้นอนอย่าง
เฮ้ยจะตก
เอาไป
สบายใน map นี้เถอะนะโอ้
ใจตรงไปไหนวะ
ยเฮ้ยใครอะ
จะตกแมปมาแล้ว
ไอ้พี่ไอ้พี่
<laughs>
นั่นแกทำอะไรอีวะ
เห็นคนกระโดด
อ๋อ
เปิด
ไปเอาของเอ้ยเออ
เฮ้ยอย่ายุ่งกับฉันได้ไหมฮะออกไปซะสล็อตฉันขอนอนหน่อยฉันจะผลักแกรัวๆห้ามลุกฉันจะผลักแกรัวๆห้ามลุกนี่เปิดบาเรียด้วยโอ้ยแล้วฉันอยู่ใต้เตียงแกแบบนี้ฉันก็ง่วงนอนนะสิอ้า
เฮ้ยอะไรอะนาฬิกาปลุก
เฮ้ยพี่กินดูอันนี้คือการ
เฮ้ย
เฮ้ยป้องกัน
ทำบั๊กให้คนข้างหลังเลือดลด
หูฟังทำให้ไม่โดนนาฬิกาปลุก
อ้าวไปหน่อยไกลๆ
แย่แย่
โอ้
ตอน
เฮ้ย
ของเยอะ
นี้ฉันรู้สึกว่า
ไปไกล
เอลลี่เนี่ยคุณ ดวงชะตาของคุณขาดแล้วนะครับ
ซีซ่าซีซ่า ซีซ่านอนยาวนะไปตื่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ฉันขอนอนหน่อยไม่ได้หรอเมื่อคืนฉันไม่ได้นอนเลยนะ
โอ้โห
แล้วเพื่อนฉันตก map มาแล้วฉันจะอยู่ข้างล่าง map พวกนาย
เอาจุ๊บแจงน่าจะชนะได้เลยอย่างนั้นอะ
รอรอบหน้า
ตอนนี้พี่ไม้กับผู้เล่นทางบ้านกำลังต่อสู้กันอย่างฮาฤโหดนะครับพี่โบเข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกเขาและตอนนี้ฉันเห็นเลือดของพี่ไม้ปริ่มๆฉันเลยเดินเข้าไป
อ่ะ
<laughs> ทักทาย
ตรงนู้นน่ะเลือดเขียวเลย
เฮ้ยโอ้โห
<laughs> วันนี้
ไม่
เปิส
โอ้ยโอ้ย
ไป
เอ้ยนั่นแหละปาลูกโป่งใส่มัน
ตอนนี้พี่กิตโดนกำจัดแล้วนะฮะพี่กิตเกือบโดนกำจัดแล้วตายไปแล้วเรียบร้อยเหลือฉัน
โอ้โห
เหลือ ผู้เล่นทางบ้านสุดรวยแล้วก็เหลือผู้หญิงนะคะที่เป็นแชมป์เก่าแล้วก็พี่โม
คุณรวยนะ
Energy Drink บาส
ตาย
พี่โมกิ้งพี่โมกิ้งฉันไม่ยอมหรอกฉันจะตื่นขึ้นมา9 8เอ้ยพี่โม กล้าดียังไงฮึ ฉันไม่จำเป็นนะต้องสู้กับนายก็ได้นะเฮ้ยมันมาแล้วบอก ไม่ยอม
ง่วงมาก
ไอพี่โมเอส นี่ตัดมารผจญออกไปเฮ้ย กาแฟ กาแฟฉันจะเอากาแฟ กาแฟเฮ้ยเฮ้ยฉันยังกระโดดได้ฉันยังกระโดด เหมือนฉันสามารถลากศพตัวเองได้อะเพื่อน
เนี่ย
ทำไมนาย
รู้ยังไงเฮ้ย
วิ่งได้
เออทำไมมันได้ก็ไม่รู้อ่ะ
ทำอะไรอะ ทำไงอะ
เฮ้ย ดูดิฉันหลับแล้วฉันละเมอฉันละเมอ
เฮ้ยเมอ
เอส เฮ้ยแล้วฉันละเมอแต่ฉันฆ่าใครไม่ได้นะฉันแค่ละเมอแบบ ละเมอเดินไปดูคนชาวบ้านได้
โอ้
โอ้แล้วพี่โมก็สามารถได้เต้น
เฮ้ยทุกคน
O E E R E O E E E R อีกรอบ เฮ้ยฉันอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ย
อู้
รวมตัวกันแล้วเล็งเป้าหมายเดียวกันน่ะเราจะสามารถฆ่าได้ไหมอ่ะ
เอาผู้เล่นคนรวยไหม
โอเคเป้าหมายของเราคือลิลลี่นะแต่เราจะไม่ใช้ลูกโป่งน้ำ ลิลลี่นะ1 2 3ฉันก่อนเลย
มันจะผลักกันเองหรือเปล่า
ปึ๊บ ทีละดอกไงทีละดอก
ก็คนละฝั่งไงเออ
นี่ผักลิลลี่คนละดอกคนละดอก
เขาไม่นอนแล้วเขานั่งแล้วเขาไม่นอนแล้วนะ
ฉันว่าลิลลี่บักไปแล้ว
ไอตัวมีปีกอะไอนั่นน่ะตังค์เยอะ
ตัวปีกเหรอตัวปีกเหรออ๋อได้ดิ
เออ
ตัวปิดตัว
เฮ้ยผู้เล่น
เออ
ปิดตัวปิด
ตัวปีกตัวปีกตัวปีก
คนรวย
เออดิฉัน
ซื้อเกิด
เพื่อนดิฉัน
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
จุ๊บแจงตีแทนเดี๋ยวต่อไม้ผักต่อไม้ผักต่อ
เฮ้ยเราลองผลักทีละดอกผลักทีละดอก มาจัดการ
อืมตกเตียงมาแล้วตกรถ
ปึ๊บลิลลี่ลิลลี่
ไอตัวมีปีกมัน
เอาปีกก่อนนะเอาปีกก่อนนะปึ๊บ
ยังนอน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวดูก่อนก็ได้ดูก่อนก็ได้
ปึ๊บนี่
ฉันเอาด้วยฉัน
เอาอันนี้ไม่ปีกนะอันนี้ไม่ปีกนะ
เอาฉันขอโทษฉันขอโทษ
เอานี่ไง
อันนี้ไม่ปีกนะนี่ฮูดนะนี่ฮูดนะ ไม่ตามแผนไม่ตามแผนอันนี้ไม่ตามแผน
ฉันไม่ได้ตั้งใจไอ้สล็อตได้ ฉันไม่เอามันแหละ
ไอ้สล็อตก็ได้
อ๋อ
ฉันไปแล้วฉันไปแล้วพี่โบ
ลิลลี่ห้ามนอนลิลลี่ห้ามนอน
ขอเตียงหน่อย
ลิลลี่ห้ามนอนเออ
เออลุก
โอ๊ย โอ้ย
อืม
ไอ้จอไอ้จอเราอยู่กันอย่างสันตินะขอร้องละ
อะไร <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย แดรกแดรกนั่นนายทำอะไรอ่ะเฮ้ยเตียงหายเตียงหายพี่ไม้ขอเตียงหน่อย
โอ้จุ๊บแจงผลักกันเลยเฮ้ย
เอ้ยอย่า
อย่านอน
จุ๊บแจ
ขอเตียงฉันหน่อย
นี่เนี่ย
ง
เฮ้ยขอเตียงฉันเถอะ
ฉันไม่สนแล้วว่าฉันจะตายหรือไม่ตายฉันสนแค่ว่าพวกมันจะต้องตายไปพร้อมกับฉัน
ฉันให้เตียงเธอ
โอ้ my god ฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตายเฮ้ย
<chuckles>
หมอนหมอนสุดนุ่มมาเลย
เฮ้ย20% 20%
หมอนนุ่มมาแล้
อย่า
ว
อืม
ฉันเห็นลูกบอลโอ้พี่โม เตียงมีตั้งเยอะตั้งแยะอยู่
เตียงนี้มันใกล้อ่ะ
มานอนทับฉันทำไมนะ ขาดความอบอุ่นเหรอหรือไง
เตียงนี้มันใกล้ ไม่มันใกล้
โคตรแย่ ตอนนี้เลือดพี่โมเหลือ30พี่ไม้เหลือ27นะฮะ จุ๊บแจงตายนะคะพี่กิจเหลืออีกนิดเดียวนะครับ
เฮ้ยโห
พี่โมลุมพี่กิจโดยการปาลูกบอลใส่พี่โมปาใส่อีกทีนึงโอ้โหปาสลับกัน
ว้ายตายว่ะ
ทั้ง3คนใครจะได้ Energy Drink ไปพี่กิจได้
เออ
Energy Drink เพิ่มอีก20 ครับ
20% แมบนอนต่อ
พี่โมเหลือ 10เอ้ยโอ้โหโอ้โหปากันช่วยกันลุมช่วยกันลุมพี่โมบอกขอแจ๊
เฮ้ย โอ้โห โอ้ยอย่ามาแจ๊ะ โอ้
เอ้ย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 ใครจะอยู่ใครจะไปตายคู่ตายคู่แล้วพี่ไม้
ว่าตายคู่
โอ้โหจอชนะเลย
จัดการโอ้โห
ไอ้คู่ทะเลาะกันเองเหรอ
และแชมป์ในวันนี้คือไมกี้ วู้ฮู้
โอ้โห
อืม
มีคนทะเลาะกันเองผมเลยสบาย
หูอย่างมันน่ะเอาตรงๆนะเกมนี้นี่มันมากเลยนะทุกคนและไม่ใช่มีแค่เกมนี้เกมเดียวนะเขายังมีเอาชีวิตรอดในสระน้ำอีกด้วยนะว่าใครเนี่ยจะอยู่รอดลอยน้ำได้เป็นคนสุดท้ายเอาเป็นว่าใครชอบเกมแนวนี้นะคะกดไลค์ให้เราด้วยแล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะผมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปนอนก่อนนี่ง่วงนอนจริงๆแล้วเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะบ๊ายบา
เฮ้ย
บายบาย
บ๊ายบาย
ย เฮ้ยเบื่อจังเลยอะ
ง่วงจัง
Robux เหลือเพื่อนเอ้ย
อย่า
ลาก่อนพวกมวลมนุษย
ลงมาระวัง
ล้มอะไร
ชน
เฮ้ย
อย่าวะเดี๋ยวไปนอน
ทุกคนกดลิฟต์กดลิฟต์ห้อง
bye bye โอ้
ลิฟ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 โอ้
โห
เฮ้ยผมอยากรู้ว่าถ้ากด respawn ตัวทันมันจะได้ตังค์ไหมอ่ะ
งง
ดาดีดีดาดีดีดาดีดีด
ได้
ให้เขาเหอะเขาไม่มีทางชนะในทางอื่นแล้วว่าเขาชนะได้แค่
า
จริง
แบบนี้แหละให้เขาไปเถอะ
จริง
เออจริงที่ฉันสองรอบที่ฉันชนะเพราะสิ่งนี้เลยนะเนี่ย
จริง ใช่
หมดไปเท่าไหร่อ่ะกี่ร้อย Robux
bye bye อ๋อแบบนี้เหรอน่าจะ2,000ได้มั้งไปละ bye bye
โอ้โห
พวกกลุ่มสมิงพรายก่อนสมิงพราย
เฮ้ย ม้าสีขาวน่ารักจัง
เฮ้ยมาอาชาสีขาวเฮ้ยพวกแก
เฮ้ยมันม้ายูนิคอร์น
คิดจะดวลปืนกันหน่อยหรือไงโอ๊ย อุ้ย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 ดูปืนมาดิอุ้ยไม่ใช่ปืนยาวย่าโอ้ยโอ้ยตกม้าเอ้ยดูม้ามาทำท่าโยคะ